สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Assassin's Creed 2 นะครับ หลังจากได้รับการเรียกร้องมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจอแล้วหลบไปสัตว์ ขอหน่อย อีหลังจากมีคนมาเรียกร้อง1คนนะฮะ จำนวน1คนนะฮะ ผมก็เลย โอ้ย ดีใจที่หายเลย เยส มีคนมาเรียกร้องแล้ว กูก็เลยมาทำภาคนี้ต่ออ่ะจะ
Was that an accident?
บ่นเหรอ อย่าบ่นดิไป
Distract you so you
ทุยทุยทุย อย่าบ่นไอ้สัตว์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โหแม่งบ่นสุดเสียงเลย เดี๋ยวนะ สังเกตได้ว่าเราต้องไปดึงทิ้งนะฮะอชวิง เฮ้ย
What game are you
อย่าทำกู
The guards are above the law here, stronzo.
เฮ้ย เอาเหรอ
Feel like taking your purse and slicing your throat.
เอาเหรอ เอาเหรอ เออ เอา จะเอา จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เริ่มมาก็มีเรื่องเลย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เอ้ย นี่ไง ไม่กวาดมึงยังสู้ไม่ได้เลย ทิ้งแม่ง ค้นตัวหน่อย เฮ้พวกยากจน4บาท ไม่ใช่10บาท สีฝรั่งอะไรสักอย่างเอฟเนี่ย เดี๋ยวนะ เต้นกันนะครับ ไม่ใช่
Well, aren't you a funny monkey?
ทะเลาะกันทำไมวะ บ่นบ่นบ่น อย่าสนใจเลยฮะ โถไฟ ของมันโดนเอาขโมยไปแล้ว มึงอย่าเฝ้าทำไม โอ้ มันไม่ใจเลย เอ๊ะ ใจอะไรวะ ช่างเถอะ ฮึบ อาจจะเฮ้ยล่วง
Have you been drinking?
เฮ้ย ในนี้เอายัง เอาแล้ว ข้างบนนั้นคืออะไรอะ เดี๋ยวนะ บาทหลวงข้างบนอะไรอะ
Attenzione!
เฮ้ย
Be on your guard, citizens!
ชื่อกูนี่หว่า
Criminals' presence is suspected.
สินบนครับ เอาไปเลยครับ โห เอาไปแดก ชูรส แดกแล้วหัวล้าน ไปแล้ว หนีเหี้ย
Must be a drunken waiter.
เยี่ยมบาทหลวงมันเชื่อมัน
Life expectancy?
โง่จุงเบยอะนะ
About 5 more years.
แล้วข้างบนนี้คืออะไร นี่อะไรอะ ใช่วิ่งแข่งป่ะวะ
I can beat any man in these parts when it comes to speed.
ฉันคิดว่า เราฉัน
They say you might be a real test for me.
มาใครจะเร็วกว่ากันเอาเปล่าเอาเปล่าไอ้หน้าอ้วน มึง รับอยู่แล้วครับ ไอ้สัส อ๋อมึงให้กูวิ่งอะนะ โหกูเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ฮึบฮึบ แค่ไปให้ถูกสเต็ปก็พอละเกมนี้ ฮึบฮึบโอ้ย เอ้ยอย่าบ่น อย่าบ่นผมครับ อย่าบ่นนะครับเดี๋ยวยัดตังค์แม่งเลยครับ ยัดตังค์ไม่ได้ครับเกมนี้ พอยัดปุ๊บทหารแม่งจับเลย แม่งเก็บตังค์ก็จริงแต่แม่งจับเราอยู่ดีไอ้เหี้ยโคตรกันตีนเลย เดี๋ยวนะข้างล่างมีสมบัติไอ้สัส mark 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 โหมันอยู่ไม่ได้ครับต้อง mark เอ้ยอย่าดี mark ชิง mark ซะ ไปต่อ ทางไหนต่อทางนี้ทางนี้ เฮ้ยอย่าบ่นผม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  ผมไม่ได้ผิดผมแค่มาตามความเรียกร้อง เวลาจะหมดแล้ว ดูแผนที่ให้ดี โอ้โห มึง เอ้ย เร็วครับเร็วครับลงครับลงลง ลงครับลงครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย30 วิ30 วิ40 วิแต่ตอนนี้30 วิแล้วไปไปไป ได้เงินมาแล้วไปแล้วต่อแล้วต่อ <coughs> เดี๋ยวนะ ขึ้นกันขึ้นกัน เอ๊ะทำอะไรอะลุง
I suppose I should find a way to stay in shape, too.
ไม่เอาเดี๋ยว เฮ้ยอ่ะจะ
Please, friends.
รีบไปเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำภารกิจเลย เอ้ย ทำไปจดหมายก็ดีกว่า นะครับ จดหมายมีไว้ส่ง และผู้รับก็ควรจะรับนะฮะ เอ้ย เดี๋ยว ดูไปแล้วนี่หว่า
Please, get this delivered on time and I'll repay you handsomely.
ให้ส่งจดหมายว่างั้น รวดเร็วด้วย รับครับ มี2นาที เดี๋ยวกดแท็บดูก่อน อีเหี้ย อันไหนใกล้สุด อันมาตรงนี้ก่อนละกัน ด้านขวามีช่างตีเหล็ก ไปฝั่งนี้ก่อน รีบไปฮะ2นาที อันมีคุณค่า จะผ่านไหมวะ รอบเดียว รอบเดียว ไม่ผ่านคือไม่ผ่าน ลง ไม่อยากมีเรื่อง ลงละ ลงละ เอ้ย เอือ ปีนต้นไม้ให้เป็น เฮีย โง่ เฮ้ย มา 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 โอ้ มา ขอฮอสตัวหนึ่ง สีตามานะ ไม่ใช่ ไปแล้ว หลบครับ หลบ ปิ๊บปิ๊บ ซึ่ง ผมจะบอกอะไรให้ ว่า part หนึ่งนะฮะ เหตุผลที่สองคนนั้นน่ะ มันต่อยกันน่ะ ที่มันยกพวกตีกันนะฮะ มันเป็นเพราะว่า อ่ะ เลย อาจจะ เฮ้ย เลย เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกัน ฮึบ ลง ส่วนจดหมายครับ
Molte grazie.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหลัง ข้างหลัง เงิน เงิน เอ้า ระยำแมวแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมมีมาครับ ไปครับ ไปครับ เฮีย ไปครับ ไปครับ จะทันไหมวะ พี่เฮีย กูเล่นมากไปไหน ก็เหตุผลที่เขาต่อยกันนะฮะ เพราะว่าแย่งผู้หญิงกันนะ ส่วน SEO ชนะครับ เขาก็เลย
Grazie.
ก็เป็นตามนี้ฮะ ส่วนไอคนที่แพ้มันมีฐานะสูงก็เลย ทำให้ครอบครัวของ SEO โดนจับ แล้วก็โดนฆ่าไปครับ เหลือ SEO แล้วก็น้อง แล้วก็ เอ๊ะ มาร์กก่อน เฮ้ย มาครับ ผมอะ ไปฮะ ไปครับ 30 วิครับ ก็เลยเหลือ SEO แม่และของ SEO แล้วก็น้อง ก็เลยทำให้ ทั้งหมดซวยไปเลยนะฮะ